ห่วงเราเหลือเกิน สื่อเวียดนามฟันธงโอกาส ลูกยางสาวไทย ไปโอลิมปิกเป็นศูนย์ เก็บมาฝากจากสื่อดังประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม ซึ่งล่าสุด เวทเดโอ ดอท วี เอ็น ได้ลงบทความยาวเหยียดถึงทัพวอลเลย์บอลลิงไทยที่กำลังลุยศึกคัดเลือกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศโปแลนด์ โดยจากผลงานสองนัดแรกทัพตบสาวไทยพ่ายให้กับเยอรมนีและสหรัฐอเมริกาไป ศูนย์ถึงสาม เซตทำให้สื่อดังกล่าวแสดงความเป็นห่วงเป็นใยถึงทีมไทยก่อนจะฟันธงว่าโอกาสที่สาวไทยจะได้ตั๋วไปลุยโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศสนั้นใช้คำว่าเป็นไปไม่ได้ก็ไม่เกินจริงนักตั้งแต่จบนัดแรกเลยทีเดียว สำหรับบทความดังกล่าวถอดความแปลเป็นภาษาไทยได้ดังนี้ วอลเลย์บอลหญิงไทยแพ้ยับหรือว่าจะไม่ได้ไปโอลิมปิกเหมือนเดิม ด้วยความคาดหวังที่สูงลิบและการนำทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้ลุยรอบคัดเลือกโอลิมปิกแต่ทีมไทยต้องพบกับความพ่ายแพ้อันเจ็บปวดต่อทีมชาติเยอรมนี ศูนย์ถึงสาม เซตตั้งแต่นัดแรก หลังจากคว้าแชมป์เอเชียในบ้านได้แล้ววอลเลย์บอลหญิงไทยก็เต็มไปด้วยความมั่นใจในการเข้าสู่รอบคัดเลือกโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ อย่างไรก็ตามตัวแทนจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต้องพบศึกหนักในการบินไปโปแลนด์ซึ่งมีทีมเจ้าถิ่น สหรัฐอเมริกา อิตาลี เยอรมนี โคลอมเบีย สโลวีเนียและเกาหลีใต้รออยู่ ด้วยกลุ่มที่มีทีมแข็งแกร่งมากมายเช่นสหรัฐอเมริกา อิตาลี โปแลนด์พร้อมด้วยเยอรมนีที่เล่นได้ดีมากในทัวร์นาเมนต์ล่าสุดไทย จึงนำผู้เล่นที่ดีที่สุดไปต่อกรนอกจากชุดที่เพิ่งคว้าแชมป์เอเชียแล้วทีมยังเรียกตำนานมือเซตอย่างนุสราต้อมคำกลับมาติดทีมอีกครั้งพร้อมความหวังที่จะได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ไทยต้องพบกับด่านแรกคือเยอรมนีซึ่งมีอันดับโลกเหนือกว่าอยู่หนึ่งอันดับการเผชิญหน้าครั้งล่าสุดในวอลเลย์บอลชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ไทยแพ้กำแพงเกมรับอันยอดเยี่ยมของเยอรมนี หนึ่งถึงสาม เซตตัวแทนจากยุโรปมี สิบสาม block point ในนัดนั้นพร้อมกับฮันนาออตมันที่เล่นได้ยอดเยี่ยม อย่างไรก็ตามในเกมรีแมตช์วันนี้ลูกยางสาววัย ยี่สิบสี่ ปีของเยอรมนีไม่ได้ลงสนามทำให้กองเชียร์ไทยเชื่อมั่นว่าจะชนะได้แต่ในความเป็นจริงแล้วเยอรมนีก็ตอกย้ำแผลใหม่ให้คนไทยอีกครั้ง การแข่งขันจบเพียงแค่สามเซตเยอรมนีเอาชนะไทยได้ด้วยกำแพงป้องกันที่แข็งแกร่งบล็อกได้ถึงเก้าแต้มแม้ว่าตัวทำคะแนนทั้งสามคนของไทยอย่างชัชชุอรโมกศรีพิมพิชยากกรำและอัชราพรคงยศจะยังคงเล่นได้ตามมาตรฐานโดยมี สิบห้า สิบสาม และ สิบสาม แต้มตามลำดับแต่ประสิทธิภาพการโจมตีของพวกเธออยู่ที่ ยี่สิบแปด สิบห้า และ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ตรงกันข้ามเยอรมนียังคงสู้กับไทยด้วยแนวบล็อกที่แข็งแกร่งพร้อมกับความสามารถในการตีบอลที่เด็ดขาดจนเอาชนะไปสามเซตรวด ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้า ยี่สิบ คะแนนถือเป็นชัยชนะที่คุ้มค่าของสาวชุดขาว นอกจากเยอรมนียังมีคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่างสหรัฐอเมริกาโปแลนด์และอิตาลีที่รอสาวไทยอยู่อีกทำให้ชัดเจนว่าโอกาสที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยจะได้ตั๋วไปลุยโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ นั้นเป็นไปไม่ได้ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมลูกยางสาวไทยในรายการโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกนัดต่อไปจะพบกับทีมชาติอิตาลีในวันอังคารที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที แฟนๆ สามารถรับชมและเชียร์ได้ผ่านการถ่ายทอดสดทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม